สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว ฑิตฐิตา โพธิ์ประเสริฐ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมาแสดงบทบาทการพูดเป็นพิธีกรรายการกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการต้นไม้และใบหญ้าค่ะ รายการที่ทำทุกคนไปรู้จักกับพืชพันธุ์ต้นไม้ชนิดต่างๆ ที่สามารถหาได้ทั่วไปค่ะ โดยสำหรับวันนี้รายการต้นไม้และใบหญ้า เราขอนำเสนอ ว่านที่มีความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากค่ะ โดยว่านที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะคะ มีชื่อเรียกว่าว่านเศรษฐีเรือนในค่ะ เห็นไหมคะ แค่ชื่อเนี่ยก็รู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลแล้วค่ะ โดยว่านเศรษฐีเรือนในเนี่ยจัดเป็นว่านเมตตามหานิยม ว่านป้องกันภัย ว่านเสริมสิริมงคล และเป็นว่านเสริมโชคเสริมลาภค่ะ โดยคนเราเนี่ยนิยมปลูกว่านเศรษฐีเรือนในเพื่อเสริมสิริมงคล โดยบางคนนิยมปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในนะคะ นิยมนำไปปลูกใส่กระถางแบบนี้ แล้วก็นำไปตั้งบริเวณอาคารบ้านเรือน หรือบางคนนะคะ ก็นำว่านเศรษฐีเรือนในเนี่ยไปจัดลงแปลงทำเป็นสวนค่ะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราจึงเรียกว่าว่านเศรษฐีเรือนในค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในเนี่ยนะคะ มีลักษณะเด่น ถูกตั้งชื่อเด่นในเรื่องการเสริมสิริมงคลค่ะ ด้วยคำว่าเศรษฐีนั่นเอง คำว่าเศรษฐีเนี่ยตั้งชื่อมาจากแถบสีเหลืองอ่อนหรือแถบสีครีมบริเวณบนใบค่ะ โดยมีความหมายว่ามั่งมีสีสุข โดยไอ้เจ้าแถบสีนี้นะคะ เราก็จะมีการเรียกชื่อมันเป็นคำว่าเรือนได้ด้วยค่ะ ส่วนคำว่าในจากคำว่าเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็หมายถึงตำแหน่งที่ตั้งของแถบสีเหลืองอ่อนหรือแถบสีครีมที่อยู่บริเวณกลางใบ หรือด้านในของใบค่ะ โดยเจ้าว่านเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวล้อมรอบแถบสีเหลืองอ่อนหรือแถบสีครีมนี้ไว้ค่ะ ในต่างประเทศนะคะ เราจะมีการเรียกว่าเศรษฐีเรือนในว่า Spider Plant ต้นแมงมุมหรือคำว่า Airplane Plant ต้นเครื่องบินค่ะ ในเหตุผลที่เราเรียกว่า Spider Plant นะคะ เนื่องจากเวลาว่าเศรษฐีเรือนในมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีการออกดอก โดยดอกที่ว่าเศรษฐีเรือนในออกมาเนี่ย มีลักษณะเป็นช่อยาวค่ะ โดยปลายช่อเนี่ยจะมีการเกิดต้นอ่อน ทำให้เกิดเป็นกระจุกค่ะ เราเนี่ยก็จะมีการเรียกลักษณะการเกิดกระจุกของต้นอ่อนนี้ว่า Spider Plant ต้นแมงมุมค่ะ ส่วนเหตุผลที่มีการเรียกว่า Airplane Plant นะคะ ก็เนื่องจากต้นบริเวณปลายใบของต้นอ่อนนะคะ มันมี ลักษณะอ่อนมาก เมื่อเกิดการที่โดนลมแล้วนะคะ ก็จะมีการโยกไปโยกมาทำให้ดูคล้ายเครื่องบินค่ะ เราจึงเรียกมันว่า Airplane Plant หรือว่าต้นเครื่องบินนั่นเองค่ะ สำหรับว่านเศรษฐีเรือนไนเนี่ยค่ะ ก็จัดเป็นว่านที่มีความสิริมงคลมากๆค่ะ หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ โดยหาซื้อได้ตามตลาดหรือร้านต้นไม้ทั่วไปที่มีขายค่ะ เราก็แค่ไปบอกกับแม่ค้านะคะว่าขอซื้อว่านเศรษฐีเรือนในหน่อยค่ะ หรือก็จะสามารถซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada ก็ได้ค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้รายการต้นไม้และใบหญ้าก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ